สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาการนวลนิ่ม รหัสนิสิต หกห้าสี่หกเจ็ดศูนย์สองศูนย์ห้าเจ็ด กลุ่มที่สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูค่ะ มนุษย์นะคะถือกำเนิดมาพร้อมกับความคิดและเหตุผลเป็นของตนเองนะคะ สองสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่สามารถแยกมนุษย์ออกจากสัตว์ได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อมนุษย์นะคะมีการคิดมีการวิเคราะห์แยกแยะได้นะคะ ก็มนุษย์แต่ละคนเนี่ยจึงสร้างแนวคิดหรือโลกทัศน์ของตนเองนะคะ เพื่อตอบสนองปัญหาภายในใจค่ะ สำหรับปรัชญาชีวิตหรือแนวคิดของดิฉันนะคะ ก็คือการมีความสุขและมองโลกในแง่ดีค่ะ เพราะว่าในชีวิตของคนเรานะคะ แน่นอนว่าเราต้องเจอทั้งเรื่องที่ร้าย ทั้งเรื่องที่ดีปะปนกันไปนะคะ ในวันที่เราเจอเรื่องแย่ๆเนี่ย ถ้าความคิดเรามองโลกในแง่ดี เรามีความสุขไว้ และก็หาข้อดีในข้อเสียในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นไปได้นะคะ และการมีความสุขในที่นี้นะคะ ต้องเป็นความสุขที่ไม่เดือดร้อนต่อผู้คนรอบข้างนะคะ แค่นี้นะคะ แค่เปลี่ยนความคิดของเราก็จะทำให้เรามีความสุขในชีวิต และก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ